ที่นี่ไม่ต้องหาอุปกรณ์เพิ่ม
ถ้าอยากเรียนได้เรียนแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเมืองแกพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักแนวทางการเรียนการสอนของโรงเรียนเมืองแกพิทยาคม ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปรู้จักกันเลยค่ะ
เอว่าแต่ป้ายนี้มีไว้ทำอะไรนะ ว้าว มีอ่างล้างมือด้วย อยากรู้จังเลยนะว่าเอาไว้ทำอะไร
นั่นน่ะสิ อยากรู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไร อยากรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปหาคำตอบจากท่านผู้อำนวยการกาญจนพงษ์ตราชูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ถึงแล้วค่ะ ห้องท่านผู้อำนวยการเข้าไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผอคะขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะคะ คือในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างคะ
ครับ สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนเมืองแกพิทยาคม เรายึดหลักตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยการนำมาบูรณาการสภาพและบริบทของโรงเรียน กับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการของเรา อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า สถานการณ์ที่ไม่ปกติขณะนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อหลายภาคส่วน และสถานศึกษาด้วย ซึ่งในความจริงแล้วนักเรียนก็ต้องมีการเรียนการสอน แต่เราจะทำอย่างไรให้ทุกคนได้มีความปลอดภัยมากที่สุด นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้มากที่สุด
แล้วท่านผู้อำนวยการมีแนวทางการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ในการเริ่มต้นเราก็จะเริ่มต้นจากการศึกษาจำนวนนักเรียนในเขตพื้นที่บริการของเรา ซึ่งเราพบว่าเขตพื้นที่บริการของเรานะมีนักเรียนประกอบด้วยตำบลเมืองแก ตำบลหนองใหญ่ ตำบลชุมแสง ตำบลสนามชัย ตำบลนาเสา และบางส่วนของตำบลร่อนทอง หกสิบ หมู่บ้านกับนักเรียน แปดร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับมีโรงเรียนจะตั้งศูนย์การเรียนรู้ เอ็ม พี เค Online Center โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม ก็คือ หนึ่ง กลุ่ม เอ สอง กลุ่ม บี และ สาม กลุ่ม ซี ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง นักเรียนกลุ่ม A จะมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน ส่วนนักเรียนกลุ่ม B จะเรียนออนไลน์ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนใกล้บ้านของนักเรียน นักเรียนกลุ่ม C ก็คือนักเรียนที่เรียนที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน แต่มีอุปกรณ์ครบ มีผู้ปกครองรับรองว่าอยากจะให้เรียนที่บ้าน ก็สามารถเรียนอยู่ที่บ้านได้ โดยมาขออนุญาตจากทางโรงเรียนครับ ส่วนในสัปดาห์ที่สอง นักเรียนกลุ่ม B ก็จะมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียน นักเรียนกลุ่ม A ก็จะไปเรียนที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนใกล้บ้านของนักเรียน นักเรียนกลุ่ม C ก็คือนักเรียนที่มีอุปกรณ์ครบ มีผู้ปกครอง รับรองว่าสามารถดูแลนักเรียนได้ ก็ทำเรื่องขออนุญาตทางโรงเรียน เรียนอยู่ที่บ้านได้ครับ ยกเว้น นักเรียนที่อาศัยอยู่ตำบลเมืองแก และตำบลใกล้เคียงบางส่วน นักเรียนห้องเรียนพิเศษ และนักเรียนที่เลือกเรียนสายวิทย์กีฬา ให้มาเรียนออนไซต์ทุกวันครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มวางแผนมาเตรียมความพร้อมของครูของเรา เรามีการอบรมการเรียนการสอนออนไลน์ การสร้างสื่อการเรียนการสอน การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เรายังให้ความรู้เกี่ยวกับครูพยาบาลด้วย เราจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาให้ความรู้ คุณครูทุกคนต้องเป็นครูพยาบาล เราจะมีการสำรวจข้อมูลนักเรียนแต่ละหมู่บ้าน โดยการติดตามของครูที่ปรึกษานำข้อมูลที่ได้มาประมวลผลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ การทดสอบระบบเครือข่าย การทดสอบการเรียนการสอนของครู การประชุมชี้แจงแนวทางร่วมกันกับกรรมการสถานศึกษา การขอความร่วมมือจากตำรวจเพื่อรักษาความปลอดภัยในกรณีของผู้ที่ไปเรียนนักเรียนที่ไปเรียนตามศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเนี่ยเราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัย และเรายังมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพของนักเรียน และก็ดูแลสุขภาพของนักเรียนด้วย เราได้มีการประชุมชี้แจงแนวทางกับผู้ปกครองและนักเรียน จากการเตรียมการวางแผนทำให้โรงเรียนของเรามีความพร้อมที่เปิดทำการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ
สุดท้ายนี้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองแกวิทยาคมนะครับได้เห็นว่านะครับโรงเรียนเมืองแกวิทยาคมของเรานั้นมีความพร้อมในเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี จึงขอรับรองว่าการเปิดการเรียนการสอนออนไลน์ครั้งนี้ดำเนินการได้ครับ
ค่ะ ทีนี้นักเรียนทุกคนคงสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องหาอุปกรณ์อะไรเพิ่ม ก็สามารถเข้าถึงการเรียนได้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถเข้าเรียนได้ค่ะ